Push to Talk 7 Minutes Podcast.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกแนวคิดจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ I will teach you to be rich เขามีพิมพ์เขียว 6 เดือนเลยสำหรับการปรับเรื่องเงินส่วนบุคคล
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก คือหัวใจหลักจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าต้องรวยขึ้นนะคะ แต่เป็นการออกแบบสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตที่มั่งคั่ง หรือ rich life ในแบบของเราเอง
rich life คือไม่ใช่แค่มีเงินเยอะ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ แต่เป็นการใช้จ่ายอย่างตั้งใจกับสิ่งที่เรารักจริง ๆ แล้วก็สร้างความมั่นใจเวลาเราต้องตัดสินใจเรื่องเงิน ระบบนี้เขาก็แบ่งเป็น 6 ขั้นตอนทำใน 6 เดือน
หรือเร่งรัดก็ได้
ใช่ค่ะ แต่เขาเน้นว่าเดือนแรกนี่สำคัญสุดๆ เป็นรากฐานเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่เดือนแรกกันเลย การวางรากฐานนี่ทำยังไงบ้างครับ
เดือนแรกคือต้องหาตัวเองให้เจอก่อนค่ะว่า อะไรคือชีวิตที่มั่งคั่งของเราจริง ๆ ต้องถามตัวเองเลยว่า อะไรที่เราแบบอยากใช้เงินกับมันมาก
เช่นเที่ยวหรือของสะสม
ๆ ใช่ค่ะ อาจจะชอบเที่ยวชอบกินของอร่อย หรือไวน์ดีๆ อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะหมุนปุ่มเพิ่มเสียงหรือ Money Down ให้ดัง ๆ ไปเลย
แล้วก็ต้องมีด้านที่ลดเสี่ยงด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องหาด้วยว่าอะไรที่เราไม่ค่อยอินเท่าไหร่ ก็ตัดค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปได้ ไม่ต้องไปทำตามใครหรือตามกระแสสังคมเลย
เข้าใจครับ คือปรับให้เข้ากับตัวเราจริง ๆ แล้วก็ต้องตั้งเป้าหมายด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ทั้งเป้าหมายสั้นๆ อย่างปิดหนี้บัตรเครดิตดอกเบี้ยโหดๆ หรือเก็บเงินซื้อของขวัญให้ตัวเอง
แล้วก็เป้ายาวๆ อย่างซื้อบ้านเกษียณ
ใช่ค่ะ พอมีเป้าหมายชัดเจนแล้ว ทีเนี้ยก็มาถึงเครื่องมือสำคัญ คือแผนการใช้จ่ายอย่างมีสติหรือ conscious spending plan
แผนนี้มันเป็นยังไงครับ ต้องแบ่งเงินยังไง
หลักๆ ก็คือต้องรู้รายรับสุทธิเราก่อนนะคะ หลังหักภาษีหักอะไรหมดแล้ว แล้วก็แบ่งคร่าวๆเป็น 4 ก้อนค่ะ
สี่ก้อนมีอะไรบ้างครับ
ก้อนแรกใหญ่สุดประมาณ 50-60%เป็นค่าใช้จ่ายคงที่จำเป็น พวกค่าเช่า ผ่อนบ้าน น้ำไฟ อาหาร เดินทาง จ่ายหนี้ต่าง
อืม อืม ครับ
ๆ ก้อนที่ 2 คือการลงทุนค่ะ เพื่อสร้างความมั่งคั่ง อันนี้อย่างน้อยๆ ก็ควรจะ 5-10%ขึ้นไปนะคะ
ครับผม
ก้อน 3 เป็นเป้าหมายการออมเฉพาะกิจ เช่น เก็บเงินสำรองฉุกเฉินก้อนใหญ่ หรือจะดาวน์บ้าน ดาวน์รถ อันนี้ก็อีกประมาณ 5-10%
เหลือสุดท้ายก็
ก้อนสุดท้ายที่เหลือประมาณ 20-35%อันเนี้ยแหละค่ะ คือส่วนที่เราใช้จ่ายได้อย่างสบายใจ ใช้กับสิ่งที่ชอบได้เต็มที่เลยไม่ต้องรู้สึกผิด
โอ้โห พอแบ่งแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับว่าเงินเราควรไปอยู่ตรงไหนบ้าง โอเค พอวางรากฐานเดือนแรกแน่นแล้ว เดือนที่ 2 ต้องทำอะไรต่อครับ
เดือนที่ 2 เรามาสร้างเกราะป้องกันกันค่ะ เรื่องแรกเลยคือเงินสำรองฉุกเฉิน
อันนี้สำคัญมาก
สำคัญมาก ๆ ค่ะ ควรตั้งเป้าไว้สัก 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายคงที่ที่จำเป็นจริง ๆ นะคะ
อืม
ไม่ใช่ทั้งหมด
เก็บไว้ไหนดีครับ
ควรเก็บแยกไว้ในบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง ที่หยิบใช้ได้ไม่ยาก แต่ก็ไม่ควรจะง่ายเกินไปค่ะ เริ่มน้อยๆ ก่อนจะได้นะคะ ไม่ต้องรอให้ครบทีเดียวสำคัญคือทำให้มันเป็นอัตโนมัติไปเลย ตั้งโอนเข้าทุกเดือน
ครับ แล้วถ้ามีหนี้ล่ะครับ โดยเฉพาะพวกบัตรเครดิต ดอกเบี้ยสูงๆ นี่ทำไงดี
อันนี้ต้องจัดการด่วนเลยค่ะ เริ่มจาก list รายการหนี้ทั้งหมดออกมาเลย ยอดเท่าไหร่ ดอกเบี้ย APR เท่าไหร่ จ่ายขั้นต่ำเท่าไหร่
แล้วก็
ลองโทรไปหาเจ้าหนี้ดูก่อนค่ะ เพื่อเขาจะใจดีช่วยลดดอกเบี้ยให้ได้บ้าง
อ๋อ ลองได้
ลองได้ค่ะไม่เสียหาย จากนั้นก็จ่ายขั้นต่ำของหนี้ทุกตัวไปก่อนนะคะ แล้วถ้ามีเงินเหลือเท่าไหร่ ให้เอาไปโปะตัวที่ดอกเบี้ยสูงสุดก่อนเพื่อนเลย
โปะตัวแพงสุดก่อน
ใช่ค่ะ พอตัวนั้นหมดก็ย้ายไปโปะตัวที่ดอกเบี้ยสูงรองลงมาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันเหมือนเราลงทุนย้อนกลับเลยค่ะ ผลตอบแทนคือดอกเบี้ยที่เราไม่ต้องจ่ายการันตีเลย
เคลียร์เรื่องป้องกันตัวแล้ว เดือน 3 ก็ถึงเวลาสร้างความมั่งคั่งจริง ๆ จังๆ เรื่องลงทุนนี่เอง หลายคนอาจจะยังกล้าๆกลัว
ใช่ค่ะ แต่หลักการที่เขาแนะนำจริง ๆ ไม่ได้ซับซ้อนเลย เน้นลงทุนในพวกกองทุนรวมดัชนีที่ต้นทุนต่ำๆ
Index Fund ที่เขาเรียกกัน
Target Date Funds อันนี้เขาจะปรับสัดส่วนให้เราเองตามอายุเราเลยค่ะ ใกล้เกษียณก็เสี่ยงน้อยลง
ดีเลย ไม่ต้องคิดเองมาก แล้วก็ไม่ต้องพยายามจับจังหวะตลาดด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ เขาเน้นมากว่าเวลาในตลาดสำคัญกว่าการจับจังหวะตลาดเยอะ พลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันโอ้โหมหาศาลจริงๆ
ครับผม
มีตัวอย่างว่าถ้าลงทุนสม่ำเสมอตั้งแต่อายุยังไม่มาก พอเกษียณนี่เงินโตไปหลายเท่าเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมใช้ประโยชน์จากบัญชีลดหย่อนภาษีให้เต็มที่ด้วยนะคะ พวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ RMF SSF อะไรพวกนี้
แล้วเรื่องที่ปรึกษาการเงินล่ะครับจำเป็นไหม
ถ้าจะใช้ควรเลี่ยงคนที่คิดค่าธรรมเนียมเป็นเปอร์เซ็นต์จากเงินที่เราลงทุนค่ะ เพราะอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนได้
อ๋อ
ค่ะ ถ้าต้องการคำปรึกษาจริง ๆ หาแบบที่คิดค่าธรรมเนียมคงที่ หรือคิดเป็นรายชั่วโมงดีกว่าค่ะ แล้วก็กุญแจสำคัญอีกอย่างของเดือนนี้คือ ระบบอัตโนมัติ
ตั้งออโต้ให้หมด
ใช่ค่ะ ตั้งโอนเงินลงทุนอัตโนมัติ โอนเข้าบัญชีเงินออม จ่ายบัตรเครดิตเต็มจำนวน จ่ายบิลต่างๆ อัตโนมัติไปเลย มันช่วยลดภาระการตัดสินใจได้เยอะมาก
พอระบบต่างๆ เริ่มเข้าที่เข้าทาง เดือน 4 ก็หันมาจัดการเรื่องจิตใจ
ใช่ค่ะ จิตวิทยาการเงิน เรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เราต้องรู้เท่าทันสิ่งที่เรียกว่าสคริปต์ที่มองไม่เห็นหรือ invisible scripts
มันคืออะไรครับ
มันคือความเชื่อฝังหัวเรื่องเงินที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยค่ะ เช่น เชื่อว่าเงินเป็นสิ่งไม่ดี หรือฉันมันไม่เก่งเรื่องเงินหรอก หรือต้องรวยมากๆก่อนถึงจะลงทุนได้อะไรแบบนี้
อ๋อ ความเชื่อผิดๆที่ฉุดรั้งเราไว้
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรือบางทีก็ใช้เงินแก้เครียดช้อปปิ้งบำบัดอะไรแบบนั้น เราต้องลองทบทวนดูแล้วก็ท้าทายความเชื่อพวกนี้ที่ไม่ช่วยอะไรเราเลย
น่าคิดครับ แล้วถ้ามีคู่ชีวิตล่ะครับ เรื่องเงินนี่คุยกันยากเหมือนกันนะ
เขาก็แนะนำให้มีนัดคุยเรื่องเงินหรือ Money Date เป็นประจำค่ะ แต่ต้องเริ่มบรรยากาศดีๆนะคะ ชมกันตอน
<laughs> ครับ
แล้วก็คุยกันถึงภาพฝันชีวิตที่มั่งคั่งที่อยากสร้างด้วยกัน แลกเปลี่ยนกันว่าใครมีความเชื่อเรื่องเงินแบบไหน แล้วก็ดูตัวเลขภาพรวมคร่าวๆพอไม่ต้องลงดีเทลเยอะ แล้วค่อยตกลงกันว่าจะทำอะไรต่อ
ดีครับทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องที่คุยกันได้ พอจัดการภายในแล้ว เดือน 5 ก็ถึงเวลาลุยข้างนอก
ใช่ค่ะ เดือน 5 คือเจรจาทุกอย่าง
โอ้โห ทุกอย่างเลย
เริ่มจากเรื่องใหญ่อย่างเจรจาเงินเดือนค่ะ อันนี้ต้องเตรียมตัวดีๆนะคะ รวบรวมผลงานเราทำการบ้านเรื่องอัตราตลาด ฝึกพูด
อย่าเพิ่งรับข้อเสนอแรก
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งรีบรับ แล้วถ้าที่ปัจจุบันให้เราน้อยไปจริง ๆ ก็อาจจะต้องมองหาโอกาสใหม่ ๆ ด้วย
นอกจากเงินเดือนแล้ว ค่าใช้จ่ายก็เจรจาได้
ได้สิคะ โดยเฉพาะก้อนใหญ่ ๆ อย่างค่าที่อยู่ อันนี้อาจจะยากหน่อยแต่ถ้าลดได้ก็คุ้มมาก หรือค่าเดินทางลองดูว่าจำเป็นต้องมีรถจริง ๆ ไหม
พวกบิลต่างๆเหรอครับ
พวกบิลค่าใบดานรายเดือนต่างๆ ลองโทรไปต่อรองดูค่ะ หรืออันไหนไม่จำเป็นก็ยกเลิกไปเลย แม้กระทั่งดอกเบี้ยเงินกู้ หรือค่าธรรมเนียมบัตรเครดิต ก็โทรไปขอลดหรือขอยกเว้นได้นะคะ
ต้องกล้าลองดูหน่อย
ใช่ค่ะ มาถึงเดือนสุดท้ายแล้ว เดือนที่ 6 คือการยกระดับชีวิตที่มั่งคั่ง
อันนี้คือยังไงครับ
คือการทำให้ทุกอย่างมันเป็นระบบ เป็นนิสัยไปเลยค่ะ ต้องมีการตรวจสอบรายเดือน ใช้เวลาสักชั่วโมงก็ได้ค่ะ มาดูว่าทำได้ตามแผนไหม มีอะไรต้องปรับปรุง ฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องมองภาพรวมด้วย
ใช่ค่ะ ควรมีการทบทวนทุก 6 เดือน อีกสักชั่วโมงเหมือนกัน อันนี้กลับมาดูภาพใหญ่เลยว่า วิสัยทัศน์ rich life ของเรายังเหมือนเดิมไหม มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือเปล่า รายได้เป้าหมายแล้วก็อัปเดตแผนการเงินตามนั้นค่ะ
เยี่ยมเลยครับ สรุปแล้วหัวใจสำคัญก็คือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ เป็นระบบจริง ๆ เริ่มจากเข้าใจตัวเองก่อน แล้วก็สร้างความปลอดภัย ลงทุนอย่างฉลาด จัดการความคิดแล้วก็กล้าที่จะต่อรอง
ถูกต้องเลยค่ะ แหล่งข้อมูลนี้เขาย้ำมากๆว่ามันไม่มีทางลัดหรอกค่ะ การสร้างพื้นฐานที่ดีแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละสำคัญที่สุด
ครับผม
สุดท้ายนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะคะ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ลองคิดดูว่า อะไรคือการกระทำพื้นฐานแค่เพียงอย่างเดียว ที่เราอาจจะมองข้ามไปในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเราเริ่มทำมันได้เลยตอนนี้ จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับเรื่องการเงินส่วนตัวของเราได้เลย